ชอบถ่ายรูปเหรอคะ
ใช่ครับ ผมชอบเก็บความทรงจำเอาไว้เป็นภาพถ่ายนะครับ โดยเฉพาะกับฟิล์มแบบนี้เนี่ยนะ เพราะว่าไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ยเราก็จะยังเก็บมันไว้ได้
ฉันเองก็ ชอบดูรูปถ่ายนะ รูปถ่ายก็เป็นเหมือนกับความทรงจำ ที่ ดูแล้ว สามารถนึกถึงความรู้สึกในอดีต
มีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่เคยหายไป เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่เคยเข้าใจ อยู่ไหนหรือทำอะไร ก็ยังเห็นภาพเธอ
ช่วงเวลาที่ผมได้อยู่กับคุณ
อยู่ในทุกหน
คุณทำให้ผมเห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ คุณทำให้ผมกลัวความตาย
ที่ตรงขอบฟ้าไกล
แต่งงานกับผมนะ
กลับไม่ได้ไปต่อไม่ไหว มันคิดถึงเธอเกินไป
ขอบอกอะไรเพื่อนหน่อย การที่คนเราเนี่ยจะชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจว่าอดีตเขาจะเคยผ่านอะไรมา เขาจะชอบเราหรือเราจะชอบเขา มันก็ไม่เกี่ยวอะไร ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเขา ตอนนี้มึงต้องรู้ใจมึง ว่ามึงต้องการอะไรแค่นั้นพอเพื่อน
ทำไมเขตต้องปิดบังเราด้วย เขตไม่คิดหรอ ว่าถ้าเขตเป็นอะไรไปโดยที่เราไม่ได้ทำให้เขตมีความสุขที่สุดอะ แล้วเขตจะทิ้งเราไปแบบนี้หรอ
คุณรู้ไหมว่าดาวสามดวงเนี่ยนะ มันไม่สามารถที่จะโคจรมาเจอกันได้หรอก แต่อย่างน้อยมันส่องแสงหากันได้เนี่ย ผมว่าบางทีมันก็เพียงพอแล้วนะ